โค้งสุดท้ายแล้วนะครับกับรายการทู่ซีวันนี้แน่นอนนะครับยังอยู่กับภูมิเพชรจ้าและก็น้องกระแตคนสวยครับ
เป็นไรกัน
เข้าเรื่องเลยดีกว่าเรื่องหัวใจ
ถูกต้องเลยนะครับ
ผมอยากรู้มันแต่น้องก็มานั่งตั้งแต่ต้นชั่วโมงแล้ว
ตอนนี้
แหม
เรื่องของความรักเป็นเช่นใด
โอเคค่ะ
โอเคนี่คือมีแฟนหรือไม่มีแฟน บอกให้พี่สบายใจหน่อยสิ
เออ ก็เยอะพอสมควร
เยอะ
อะไร
ตอนนี้ก็คือคบกับ คนคนหนึ่งจริงจังคบกันมานานหรือยังครับ
2 ปีกว่า
แล้วเมื่อไหร่จะเลิกเมื่อไหร่จะ
โอ้โห
สองปีสองปี
เลิก
เมื่อไหร่จะเลิกใช่
เมื่อไหร่จะเลิกเมื่อไหร่จะเลิกเมื่อไหร่จะเลิกครับ
ฮะ ก็ไม่รู้จะไม่รู้แล้วจะเลิกทำไมเรา เลิกทำไมเหรอ
นี่ คือจริงจังเคยคุยกันเรื่องแบบแต่งงแต่งงานอะไรบ้างไหมครับ
ผมรับไม่ได้ผมรับไม่ได้อย่าเพิ่งพูดเรื่องแต่งงานขอพาราหน่อยทีมงานขอพาราหน่อย
อันนี้เป็นเรื่องของหนูสองคนละกัน
ปวดหัวปวดหัว เพราะว่าตอนนี้กระแต ถามได้ไหมว่าอายุเท่าไหร่แล้ว
สามเอ้ย20 28ค่ะย่าง28
ดู
อยากแต่งงานหรือยัง
อยากแต่ง33
อยากแต่งงาน33อยากมีลูกไหม
อยากมี
อยากมีลูก
ท้องก่อนแต่ง
อยากท้องก่อนแต่งด้วย
ฮะ
แป๊บเดียวตายไป3 รอบเลย
โอ้ย
ล้อเล่น
นะครับ
อ่าประมาณนั้นประมาณนั้น
อ่ะถามดีกว่าว่า หนุ่มที่เราจะคบหาแล้วก็จริงจังวางอนาคตไว้เลยต้องมีรูปแบบยังไงสเปค
บอกไม่ได้ค่ะแต่ว่าหลายๆอย่างที่เราพูดกันตั้งแต่ต้นน่ะเขาไม่ค่อยมี เขา
เช่น
ไม่ค่อย
อะไรบ้างที่กระแตต้องการ
ในความเป็นเขาเองเขาจะง่ายๆสบายๆอะไรก็ได้เข้าใจ เป็นที่ปรึกษา แล้วก็เป็นเพื่อนเราได้ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่แต่สิ่งที่กระแตต้องการเนี่ยสำหรับการที่จะวางฐานครอบครัวมีลูกแต่งงาน
อืม
ผู้ชายคนนั้นต้องมีอะไรบ้าง
มึงหมายความว่าอะไรผม
มี
ไม่ต้องไปพาดพิงกับแฟนเขาไงเอาสิ่งที่ตัวเองต้องการก่อน
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวเรา
ต้องมีอะไรมีบ้านมีการงานที่ดีอะไรเงี้ยครอบครัวอบอุ่น
ต้องยังไงต้องแก่กว่าต้องมีการงานมั่นคง
ขอแค่แบบว่า ต้องแก่กว่าแน่นอน
ต้องอะไรยังไง
ต้องแก่กว่า ต้องแก่กว่า
ต้องหล่อไหม รวยไหม
เออ เรื่องหล่อนี่ไม่ตัดไปเลยอะค่ะเฉยๆไม่ใช่คือก็ดูดีอะก็ดูได้
ไม่ ขี้เหร่เขาได้เหรอ
แต่ไม่ต้องหลอก
พอดูได้ไม่ต้องหล่อ
อย่างนี้พี่ก็มีลุ้นนะสิ
เฮ้ยพี่ภูมิหล่อจะตายเออ
โอ้โห
แย่เลยอดลุ้นเลยอดลุ้นเลย
หล่อลงเบื้อยอ่ะคุณอ่ะ
เละลงบ่อ เพราะว่าอดเลยคบกันไม่ได้เนี่ย
มีแบบดูดีเป็นผู้ใหญ่
ใช่ขยันทำงาน
ขยันทำงาน
อืม
ต้องแบบรวยระดับประมาณไหน
ก็พอมีกินอ่ะไม่ใช่
กินเกลือเหรอ
ก็พอมีกินไม่ใช่ไปแบบกู้ตรงกู้ตังหรือว่าไปแบบจนแบบถึงขนาดแบบไม่มีเลยอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ไหวก็คือพอมีพอใช้
แล้วสภาวะผู้นำอ่ะสภาวะผู้นำ บางคนชอบแบบว่าไปด้วยกัน
เดินไปด้วยกัน
ชอบแบบไปด้วยกัน
ไปด้วยกันไม่ชอบผู้นำคือ กระแตเพิ่งคบเขาได้2 ปีนะคะกระแตยังไม่รู้ว่าอะไรเป็นยังไงบ้างแต่2
อ่า ยังไม่รู้หรอก
ปีที่ผ่านมามันก็ดี
อ่า
คือก็เขา พยายามปรับตัวให้กระแตเยอะเยอะเหมือนกันเพราะเขาเป็นคนใจร้อนบ้าง
อ่า
คำพูดบางทีก็แบบ ใจร้อนอ่ะแต่ไม่ใช่ใจร้อนกับเรานะใจร้อนกับขับรถอะไรเงี้ยก็จะ อะไรเงี้ยแบบทำไมคนนี้ต้องขับแบบนี้ทำไมคนนี้ต้องขับอย่างนี้คือแต่เป็นคนที่ใจ
อืม อืม
คือไม่ใช่ใจเย็นก็ใจร้อนบ้างแต่คือเวลาที่ขับรถก็จะต้องการ อยากให้เขาใจเย็นอ่ะคือบางคนไม่ค่อยชอบไม่ชอบ
อืม
ไม่ชอบใครที่มานั่งด่าด่าด่า
อืมขี้บ่น
คือเออมันเหมือนขี้บ่นเหมือนขี้บ่นแต่ว่า มันก็ไม่ดีอะนึกออกปะ
ขับเร็วมึงวะ
ไม่ผ่าน
เออปาดหน้ากู
แกนี่จะไปจะเต้นกับแป้งไปเมื่อรถเมล์มันจะขับรถดีกว่านี้ได้ไหม
ก็คือคนที่ใจร้อนแหละขับรถไปก็
ใจร้อนใจร้อน
ด่าจะบ้าไป
อ๋อมีหน้าแฟนเป็นคนอารมณ์ร้อนอย่างนี้มีหน้ามีข่าวว่ากระแตเนี่ย
อันตรายมากเลย
งดถ่ายหวือ เพราะว่าแฟนไม่ให้ถ่าย
เออ จริงหรือเปล่าได้ข่าวแล้วพี่แบบเสียใจมากเลย
เพราะแฟนอารมณ์ร้อน
พี่ร้องไห้ 3 วัน 3 คืนเลยกระแต
เสียใจทำไม
คุณนี่มันลามกสกเปรกกับน้องกับลูกคุณจะไปดูอีก
เสียใจทำไม จริงไม่ได้งดค่ะแต่ว่า นานๆทีอะไรเงี้ยแต่ที่ข่าวว่างดอะไรเงี้ยคงไม่อะค่ะเพราะว่านี่มันเป็นภาพลักษณ์ของเราไปแล้ว
ภาพลักษณ์ character เนาะ
ภาพลักษณ์ของเราไปแล้วแล้วเราก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเราก็คือทำงานเราไม่ได้ไปแต่งตัวโป๊ที่ไหนหรือว่าไปอะไรไม่ดีอะไรเงี้ย
ใช่เพราะว่าพี่จะจำกระแตได้แบบ อุ้ยคนนี้เอ็กมากเลยอะจากหนังสือเสือมา
จำได้
magazine คาบสาย
บิกินี่
บิกินี่
ใช่โอ้โห
นั่นแหละโอ้ซื้อเก็บกลับบ้านเลยครับ
ชอบมาก edition นะ
แต่เล่มนั้นแบบ
เรื่องนั้นน่ะ
เซ็กซี่เต็ม steam มาก
คนพูดถึงเยอะ
ใช่
ใช่ที่เราบอกว่าจะงดลงเนี่ยหรือว่าลดปริมาณลงเนี่ยคือลดปริมาณ ของงานทางด้านนี้หรือว่าลดความเซ็กซี่ลดปริมาณทางด้านไหน
ก็คือจะไม่เขาเรียกว่าอะไรก็คือจะแล้วแต่จังหวะ
แล้วแต่จังหวะ
แล้วแต่จังหวะแล้วก็ความน่าจะเป็นที่ น่าจะเป็นของความรู้สึกของตัวเองเห็นแก่ตัวคือแล้วแต่ว่า
อยากจะถ่ายหรือเปล่า
อยากจะถ่ายหรือเปล่าแต่ก็ไม่ใช่บ่อยอะไรอย่างเงี้ย
อารมณ์ไหนของเรา
อันนี้มันเกี่ยวไหมว่ามีผลว่าแฟนเนี่ยไม่ชอบให้ถ่าย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เราก็เลยจะลดไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวค่ะเพราะเขาเองเขาจะมี
แต่พี่
limit ของเขาอยู่แล้ว
limit ของแฟนกระแตแค่ไหน
ก็จะเคยแบบคือกระแตก็จะไม่ถามเขาตรงๆไงก็
ครับ
ยังไง
เคยแบบเล่นถามเล่นแบบ
ถามที่เล่น
เล่น
หลอกถามหลอก
จริง
ทีเล่นทีจริงหลอกถาม
ถาม
ๆแยบ
อะไรเงี้ยว่าแบบเนี่ยถ้าจะถ่าย ถอดหมดเงี้ย
อืม
ถอดหมดแต่ว่ามีอะไรเงี้ยถ่ายป่ะให้ถ่ายป่ะอะไรเงี้ยแบบเฮ้ย
พอเฮ้ยปุ๊บเรารู้ว่าไม่ได้
บอกพูดเล่น <laughs> ก็พูดเล่นอะไรเงี้ยเขาก็เลยรู้ว่า
แต่จริงๆอ่ะคือเราแอบคิดอยู่ในใจ
ไม่ได้คิดอยู่ในใจเราแค่อยากรู้
ไม่แล้วก็หลอกถามไงว่าเขาคิดยังไง
หรอก อืมอะไรอย่างเงี้ย
สมมตินะว่ามีมานะ เราต้องเป็น body paint ก็ร้องเปลือยนะแต่จะดูแบบว่ามีเป็นศิลปะหนักเลยนะ10 ล้านอะ ไม่ถ่าย
ยังไม่เคย
30 ล้าน
ถ่ายไหมคือชีวิตนี้เราทำอยู่ได้แล้วอะ
ไม่มีใครจ้าง30 ล้านหรอกแต่ว่า
มั่วอะไรฝรั่งมาฮอลลีวูด
ฝรั่งต่างประเทศเออ
ชอบมากเลยเนี่ยเห็นดูในอินเทอร์เน็ตเนี่ยแต่แฟนไม่ให้นะกูไม่เอาอ่ะตัวเองแบบไม่ได้แต่
อายอ่ะ
เออ
ว่าเฮ้ยแต่งานนี้อยู่ทำนะ body paint อยู่ก็อยู่สบายไปตลอดชีวิตแล้ว30 ล้านบาท
เออ
ทำไหม ไม่ทำนะ
ไม่ทำเพราะว่าถึงตอนนั้นที่จะทำคงกระตาคงแต่งงานมีลูกแล้วอ่ะ คือถ้าเกิดช่วงนี้กระตาคงไม่ทำแน่นอนเพราะว่าอย่างหนึ่งคือ
มันเกินความสบายใจของเราด้วยหรือเปล่า
เรา มันนานมากเลยนะ body paint อ่ะ
เหรอก็มา 30 ล้านนะมัน 30 ล้านนะโอเคมีฝาเบียร์ติดอยู่2ฝา
มันต้องถอดให้เขานานมากอะไร ไม่เอาอ่ะ
แล้วก็ขวดเบียร์ขวดนึง ลีโอ ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา
ไม่
โอ
แน่นอน
เอา
เคโอ้แสดงว่าเราก็แบบว่า เงินมันไม่ใช่สิ่งสำคัญเลยนะ
เอออ่ะ
ไม่สำคัญนะ
มันอายตัวเองค่ะไม่ใช่อะไรหรอกมันรู้สึกแบบถ้าออกไปแล้วมันดูไม่ดีหรือว่าอะไรมันก็คงไม่
อ่ะ
เหรอ
เออมันก็คงไม่ดีอะไร
อ่ะแล้วอย่างสมมติเลิกถ่ายแบบจบไปแต่บทบาทหนึ่งก็หนูเป็นนักแสดง
ค่ะ
ไป love scene บท love scene เนี่ย คือสมมุติว่าตกลงกันแล้วว่าไม่จะไม่มีการจูบปากใดๆทั้งสิ้น สัญญากับแฟนไว้แล้วตัวเองเชื่อใจเขาโอเคไม่จูบ
อืม
กระแตสัญญากับแฟนแล้ว
ค่ะ
ปุ๊บ หนังที่ถ่ายกองใหญ่มากวันนั้นท่านนู่นท่านนี่มาเลยกำกับลงมือเองเลย คืนนั้นเนี่ยคิวสุดท้ายแล้ว ให้กระแตเนี่ยต้องจูบจริง จะทำไปเลยไหมหรือจะ
โทรไปบอก
โทรไปบอกเขา
ต้องโทรไปบอก โทรไปบอกแต่ว่าก่อนที่จะ ถ่ายแบบนั้นเราก็ต้องมีสัญญากันอยู่แล้วสัญญากับค่ายอยู่แล้วว่าเรา limit แค่ไหนอะไรยังไงบ้างถ้ามันเกินนอกสัญญาจริงๆเราก็พูดได้ว่าไม่ทำ ไม่ทำได้
แต่ด้วยในวงการเนี่ยบางทีมันงานมันไหลไงมันอินน่ะรู้ไหมเพิ่มตรงนั้นเพิ่มตรงนี้
คือ บางทีเสี่ยจะมาบอกก็ได้นี่ สัญญานี้ก็จริงแต่ถ้าไม่ทำเรื่องนี้ หนังเรื่องอื่นนะ อย่าฝันเลยนะฝันเลยนะ
อ่า
บางทีก็มีแบบวิทยายุทธกำลังภายใน
ไม่กระแตไม่ทำเพราะว่า
ก็ไม่ทำ
พยายามที่จะคิด
เอาเปรียบเราเกินไป
ใช่พยายามที่คิดตลอดคือบางทีทำงานเราจะแบบ คล้อยตามนะ
อ่าคอยตาม
บางที บางทีการถ่ายแฟชั่นอะสมมติว่าการถ่ายแฟชั่นแฟชั่นเนี้ยบางทีมันแบบอารมณ์เราพาไป
เอาเสื้อลงนิดลงหน่อย ใช่
คือบางทีเราต้องมี mood แบบนี้แบบนี้บ้างแล้วก็ไปเราก็ลืม
ลืมเรื่องกังวลความโป๊
เรื่องขอ ง safety ของเราเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้ต้องให้คนดูแลเราจัดการหมายถึงผู้
ใช่
อ๋อ
จัดการเราจัดการเองเราไม่ควรที่จะไปยุ่งวุ่นวายอยู่แล้ว
น้องๆที่แบบเป็นเด็กหน้าใหม่ในวงการต้องฟังตรงนี้ไว้เลยแล้ว
ครับ
ใช่
เวลาเข้าไปแล้ว ตอนแรกนัดให้ใส่แค่แบบ ทูพีซกางเกงขาสั้นพอไปถึงหน้างานถ้าผู้กำกับเขาบอกเอ้ยถอดออกเหลือแต่กางเกงในอะไรเงี้ย อย่าไปยอมเพราะการตกลงขั้นต้นเนี่ยมันจบที่ตรงนั้น
อย่าไปยอม อืม
นะครับหรือว่าต้องมีคุณแม่อะไรไปดูแลอย่างใกล้ชิด
บางทีก็จะมีการแบบว่า จิตวิทยาด้วยนะผู้กำกับออกมาตะโกนโวยวายยกกองเลยพวกแกทำแกไม่ได้แม่อะไรเงี้ย
เออ ใช่
คือเราก็อยู่ในวงการนี้มา นานพอที่จะได้ยินเรื่องราวพวกนี้หรือว่าเคยเจอมาบ้างนะครับมันก็เป็นการฝากไว้น้องให้ระมัดระวัง
ครับ จริง
ให้น้องเขาพูดยังไงอะถ้าสมมติว่าเขาบอกว่ายกเลิกกล้องหรือว่าอะไร
ยกเลิกเลยค่ะเงินแค่นี้แต่ผมก็เข้าใจบางคนเขาต้องการเขามีเขาเรียกอะไรมี หน้าที่มีความรับผิดชอบเยอะต้องผ่อนบ้านดูแลแม่อะไรเงี้ย
อืม
สุดท้ายแล้วพี่ว่า อย่าไปกลัวที่จะปฏิเสธผู้ใหญ่ถ้าเกิดเป็นอะไรที่เราทำไม่ได้จริงๆ
ถ้าเราไม่สะดวกใจจริง
เพราะวันนี้เขาบังคับเราแค่เนี่ยวันหน้าเขาจะบังคับเราขนาดไหน
ๆใช่
อืม
มีดาราเยอะแยะมากมายเหมือนพี่เพชรจ้าก่อนเข้าวงการเนี่ยเสียตูดให้ผู้บริหารมาแล้วคุณผู้ชม ใช่
เฮ้ย
ปล่อยเลยตามเลยอารมณ์มาโอกาสความฝันคือเราสร้างตัวเองมาจนถึงหลายหลายปีนะ
ว่าไงยังไม่เคย ครับ
โอกาสเกิดมันอยู่แค่นี้บางทีผู้กำกับหรือว่าทีมงานคนนี้มากดดันขออีกหน่อยนึงเนี่ยบางคนก็โอ้โหไม่อยากให้ความฝันเนี่ยมันทลายก็ยอมไปแต่ว่าจริงๆแล้วความฝันเราเนี่ย
ใช่
วันนี้เราก้าวถอยหลังเราสามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
จริงจริงอย่ากลัวที่จะปฏิเสธเนาะยังมีงานอีกเยอะรอ
ครับผม
ใช่
เราอยู่
เหมือนที่เขาบอกว่าการที่เราจะกระโดดให้สูงเนี่ยนะครับเราก็ต้องเดินถอยหลังออกมานะครับยิ่งถอยมากเท่าไหร่ เวลาการวิ่งและกระโดดก็จะสูงขึ้นเท่านั้น
อืม
ต้องให้น้องกระแตช่วยยกตัวอย่างนะเพราะอยู่ในวงการนี้มานานแล้วมีเด็กๆหลายคนตอนนี้แบบอยากจะเข้าวงการพี่กระแต อยากถ่ายแฟชั่นอยากเป็นนางแบบ
อยากเซ็กซี่
อยากเล่นหนัง เราเคยเจอเหตุการณ์ไหมที่แบบว่าโดนพวกผู้กำกับหรืออะไรเนี่ยเขากดดัน หรือว่าเนียนๆไปหรือมัดมือชกเลยมีบ้างไหมครับ
คือถ้าจะมีก็ เราก็จะอ้างสัญญาตลอดเลย
อ้างสัญญาใช่ไหม
เราก็จะพูดเรื่องสัญญาตลอดเวลาแต่คือก่อนที่เราจะพูดอะมันก็ต้องมีคนข้างๆก็คือเป็นคุณแม่ของน้องๆก็ได้หรือว่าเป็นผู้จัดการเราก็ได้คอยพูดให้ดีกว่า
อ่า เคยมีแบบว่า นั่งเรือข้ามเกาะไปอย่างเงี้ยเพื่อไปถ่ายแฟชั่นเงี้ยแบบว่าเป็น two-piece แต่สุดท้ายพอไปถึงเขาบอกเอ้ยเหลือแต่ two-piece ข้างล่าง
มีแต่กางเกงกับหมวก
มีกางเกงหมวกให้ใส่เสื้อยืดสีขาวๆบางๆแทนข้างในไม่มีอะไรเงี้ยแล้วให้เปียกน้ำเงี้ยแล้วให้เอามือปิดๆไว้เงี้ย เนี่ยมันก็เป็นข้ออ้างเป็นเล่ห์เหลี่ยม นะ
จริงจริง
นี่น่ากลัว
มุมกล้องนี่เราต้องฉลาดนะจริงๆแล้วการที่น้องๆถ่ายรูปตัวเองมันเป็นผลดีนะ
อ่า
เราก็จะรู้มุมกล้องตัวเองเราก็ต้องคอยสังเกตดีๆเพราะว่าบางทีเรานั่งอย่างเงี้ยไม่โป๊หรอกแต่ว่ามุมของเขาเองอ่ะโอ้โห
ใช่ แต่เด็กสมัยนี้ก็แรงนะ
โหดร้ายมาก
พี่พอไหมครับอ้ายไหมครับผู้กำกับ
เฮ้ย
อ้าย
ไม่มี
บางคนเอาขามาไขว้คอเลยอะไรเงี้ย
ไม่มีไม่มี
ยิมนาสติกลีลา
ผมก็ชอบมากเลย
น่าเกลียดมาก
ไม่มันเป็นหนังสือโยคะหนังสือโยคะ
อ๋อโอเค
ใช่โชว์ท่าบริหารร่างกาย
เอาท้ายนี้ดีกว่าให้น้องกระแตฝากผลงานหน่อยดีกว่าครับ
ก็กระแตก็มีแข่งรถนะคะสนามสุดท้ายของกระแตก็ที่ภูเก็ตค่ะก็ยังไงก็ฝากด้วย Honda Racing Face นะคะก็
ครับ
แล้วก็มีภาพยนตร์เรื่องโคตรโสแล้วก็ละครเรื่องคู่เดือดค่ะยังไงก็ฝากด้วย
โคตรโส
โคตรโส ค่ะก็เป็นหนังบู๊ของอาคณาของสามคนปี
จะเข้าฉายเมื่อไหร่ยังไงครับ
ประมาณ20กว่าพฤศจิค่ะ
ก็ติดตามกันได้นะจะพอดีพอดีใกล้ๆแล้วเนาะ
ครับ
นะครับวันนี้นะครับก็ได้มุมมองดีๆจากน้องกระแตเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
ครับ
เรื่องของการเปลี่ยนแปลงตนเพื่อคำว่ารักนั่นเองนะครับถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงนั้นมันทำให้ตัวเราเนี่ยดีขึ้นเสริมคุณค่าตัวเราแต่อย่าลืมนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยในความสัมพันธ์หนึ่งเนี่ยมันสามารถที่เกิดได้ทั้งสองทางเพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนแปลงตัวด้วยและก็เขาเปลี่ยนแปลงตัวมันก็เป็นการปรับจูนให้มาเจอกันครึ่งทางนั่นเองแหละครับ
เอาละฮะต้องขอบคุณนะครับน้องกระแตสุภัสสรมากนะครับ
ขอบคุณน้องกระแตครับ
แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกับพวกเราสองคนนะครับในรายการคู่ซี้นะครับเวลาเดิมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ